พบกับรายการ e x c l u s i v e Health ท a l k ค่ะดิฉันโบงามสนิทวงดำเนินรายการค่ะค่ะท่านผู้ชมคะรายการนี้ก็ผลิตรายการโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะและแน่นอนค่ะเราก็จะมาพูดคุยกันในประเด็นเรื่องของเราจะดูแลสุขภาพกันอย่างไรในฤดูหนาวนะคะและวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากวิทยากรของเราค่ะคุณกุธพงศ์ขวัญชื่นนะคะนักวิชาการสสาธารณสุขเชี่ยวชาญจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะ ่อนอื่นเลยนะคะเราก็จะพูดคุยกันในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวเนี่ยมีความสัมพันธ์หรือว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไรกับฤดูหนาวคะ่ะครับช่วงฤดูหนาวนะครับก็จะเป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลกนะครับการเจ็บป่วยก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากการที่เราสัมผัสกับอากาศเย็นนะครับหรือว่าอยู่ในอากาศหนาวเป็นเวลานานนะครับร่างกายต้องปรับตัวปรับสภาพเปลี่ยนแปลงไปก็อาจทําให้เราเจ็บป่วยขึ้นได้อีกส่วนหนึ่งก็คือ ที่ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยตัวเชื้อโรคเองนะครับก็จะมีการกระจายตัวนะครับ,รบแพร่กระจายไปสู่คนหมู่มากได้โดยเฉพาะโรคพวกไวรัสนะครับเราก็จะเห็นได้จากว่า,าเรามีการเจ็บป่วยในเรื่องไข้หวัดไข้หวัดใหญ่อะไรเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นพอมีเชื้อจํานวนมากเนี่ยก็ทําให้เราหลายๆคนมีโอกาสเสี่ยงที่จะไปสัมผัส กับกับเชื้อตัวนั้นทำให้เราเกิดการเจ็บป่วยได้อ่าค่ะไม่ว่าจะสภาพอากาศที่ร้อนจัดหรือว่าหนาวจัดเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่และเรื่องของอเชื้อโรคที่แพร่กระจายอยู่ทั่วไปเนี่ยก็อยู่ในสภาพอากาศที่แตกต่างกันแต่พอ<ช><ช>เราพูดกันถึงเรื่องของฤดูหนาวเนี่ยเชืช้อ<ช>โรคบางชนิดก็สามารถที่จะแพร่กระจายและเติบโตได้ดีในสภาพอากาศที่หนาวจัดแล้วก็ยังหมายถึงโรคอื่นๆที่เรามักจะพบกันในช่วงฤดูหนาวด้วยนนคะก็จะมีอะไรอีกบ้างคะซึ่งเราอาจจะเลกไม่ถึงนะก็โดยส่วนใหญ่จะเป็น เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับแต่ที่พื้นพื้นเลยก็คือไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ปอดบวมอะไรแนะล้วโรคโรคระบบทางเดินหายใจทั้งหมดอีกส่วนหนึ่งก็คือโรคระบบทางเดิอนอาหารอุจจาระร่วงที่เกิดจาก,จากเชื้อไวรัสอะไรพวกนี้นะครับก,ก็สามารถติดติดต่ดอกันของเราได้เปิดกันนะครับอค่ะ,คะแล้วก็อย่างสาวๆก,ก็อาจจะถ้าอย่างตอนเหนือนี่อากาศก็จะหนาวจัดนะครับก็นอกจากเรื่องของ โรคระบบทางเดิอนอาหารหรือว่าทางเดินหายใจนอกจากนั้นก็เรื่องของผิวหนังอะไรก็สามารถจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าเราก็จะพูดคุยกันต่อถ้าหากว่าเรามีเวลาแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของแนวทางในในการดูแลตัวเองนะคะคในช่วงฤดูหนาวนะคะว่าเราจะทํอยังไงบ้างะคะช่วงฤดูหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเราต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยนะครับก็แบ่งออกเป็น3มเรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกก็คือ,อการป้องกัน ตัวเองไม่ให้ติดเชื้อโรคที่ในช่วงนั้นเชื้อโรคเจริญตัวได้ดีแล้วก็แพร่กระจายได้เยอะเนี่ยครับเ<ม>ชื้อโรคโดยส่วนใหญ่นะครับจะเข้าสู่ร่างกายเราทางมือเป็นสื่อมือเป็นสื่อกลางในการสัมผัสนะครับมือเราไปสัมผัสตรงนู้นตรงนี้นะครับแล้วก็ปวดติดเชื้อโรคขึ้นมาตอนนี้เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายโดยมือเราเองไปหยิบจับอาหารนะครับแล้วก็นําอาหารเข้าปากหรือ การที่ไปสัมผัสบริเวณใบหน้านะครับสัมผัสบริเวณใบหน้าตาจมูกปากพวกนี้เป็นเนื้อเยื่ออ่อนที่เนื้อเยื่อบุที่เชื้อโรคสามารถเข้าสู่ร่างกายได้เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการจัดการตัวเชื้อโรคนั้นก่อนก็คือล้างมือให้สะอาดครับล้างมือเพื่อ,อจัดการเชื้อโรคออกไปเ<อ>พอพอ,พอมือเราสะอาดแล้วการหยิบจับหรือการสัมผัสบใบหน้าตอนที่ไม่มีเชื้อโรคล้างเราก็จะไม่ ไม่ติดเชื้อโรคนะครับอันนี้ประการที่1โดยที่เราต้องป้องกันตัวเองจากจากเชื้อโรคอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการสูบหน้ากากนะครับการที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มคนหมู่มากะละอองฝอยละอองซึ่งมีอาจมีเชื้อผลเปื้อนอยู่เนี่ยก็อาจจะสัมผัสกับเราได้การสวมหน้ากากอนามายัยก็จะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับรวมถึงหากตัวเราเองเจ็บป่วยนะถ้าตัวเราเองเจ็บป่วย เราก็จะไม่ไปแพร่กระจายเชื้อไปสู่คนอื่นๆได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่ <S 2> <S 2> <S 1เลือกป้องกันตัวเองเรื่องที่2ก็คือเรื่องการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานะครับคือ,อร่างกายเราเองเนี่ยเรามีกลไกในการที่จะจัดการกับเชื้อโรคที่เข้าไปสู่ร่างกายของเรานะครับ <S 2> <S 2> <S เปรียบเหมือนทหารที่คอยจัดการกับศัตรูที่อยู่ในในร่างกายของเรา นะครับเพราะฉะนั้นการที่พอเชื้อโรคเข้ามานิดๆหน่อยๆเนี่ยถ้าร่างกายเรามีกองทาหารที่ดแข็งแรงนะครับ <c oughs> ก็คือมีภูมิต้าน,านทานที่ดีเนี่ยเราก็จะจัดการเชื้อโรคเหล่านั้นได้เราก็จะไม่เกิดการเจ็บป่วยจะทํำยังไงให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงก็คือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับรับ <c oughs> ประทานอาหารให้มีสารอาหารครบทั้งห้ามู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องการกินผักผล,ลไม้สดนะครับอาหารพวกนี้ก็จะเป็น ให้าสารอาหารที่เป็นเรื่องของวิตามินนะครับที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของของร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเสริมพวกนี้เข้าไปเนี่ยก็จะทําให้ร่างกายเราต้านทานกับกับเชื้อโรคได้นะครับอีกส่วนหนึ่งในการสร้างภูมิต้านทานก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอหลังจากการทํางานหนักมาแล้วใช้ร่างกายแล้วเรานอนหลับพักผ่อนก็ฟื้นฟูสภาพของร่างกายอีกส่วนหนึ่งก็คือออกกําลังกาย อยู่เป็นประจำนะครับออกกําลังกายเป็นประจำอวัยวะต่างๆทุกส่วนก็จะได้มีการทํางานได้อย,อย่างดีนะครับก็ทํางานได้เต็มประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นระบบภูมิคุ้มกันก็ทํางานเต็มประสิทธิภาพเหมือนกัน,นมีเชื้อโรคเข้าไปเราก็จัดการได้นะครับในส่วนที่3เนี่ยคือในช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็ถ้ามีอากาศหนาวจัดเราก็อาศัยเ,เสื้อเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เข้ามาช่วยนะครับในในการที่ทําให้ร่างกายเราอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับเช่นสวมเสื้อผ้าใช้ผ้าพันคอใช้หมวกมใช้ถุงเท้าถุงมืออะไรพวกนี้ป้องกันความหนาวเย็นที่อาจจะหนาวเย็นมากเกินไปนะครับหรือทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะเสื้อผ้าที่เราเก็บมาครับนานๆแล้วเนาะเราเราไม่ได้เจอฤด,ดูหนาวกันมานานหรือว่าไม่ได้สัมผัสอากาศหนาวกันมางานก่อนที่จะเอาเสื้อผ้าเครื่องุ่งหุมต่างๆมาใช้ก็ ต้องซักล้างทำค,ความสะอาดนะครับแล้วก็ตากแดดให้จัดการกับเชื้อโรคต่งางๆออกไปก่อนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ,อการดื่มน้ำน้ำอุ่นนะครับเพื่อให้ะระบบไหลเวียนต่างๆของร่างกายทำงานได้ดีแล้วก็ช่วยเพิ่อมอุณหภูมิในในร่างกายด้วยนะครับงดเว้นเรื่องของสุราแอลกอฮอล์อะไระพวกนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ช่วยแก้หนาว แต่จะเป็นการไปลดภูมิด้านทานของเราเองนะเพราะว่าการที่พอลดภูมิด้านทานเนี่ยเชื้อโรคเข้ามาเราก็อาจเจ็บเจ็บป่วยได<ฆ>น้นี้เป็นสามประเด็นหลักๆแต่ถ้าหากว่าเรามีปัญหาสุขภาพอย่างเช่นไม่สบายเป็นไข้หวัดอันนี้จะมีการดูแลตัวเองอย่างไรบ้างสั้นๆนะคะอันแรกเลยนะครับถ้า,ถ,า,ถ,าถ้าเราลองดูนะครับว่าเราเจ็บป่วยด้วยด้วยเชื้อไข้หวัด ร่างกายตัวเราเองนะครับก็จะมีภูมิคุ้มกันของร่างกายส่วนหนึ่งนะครับให้พักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์หรือว่ารับประทานยาตามอาการอะ,อะไรพวกนี้นะครับเช่นเป็นไข้ตัวร้อนอะไรพวกนี้ก็รับประทานยาตามอาการะนะครับก็าอาจจะไม่จําเป็นต้องไปใช้ยาปฏิชีวนะนะครับเพราะว่าเชื้อไวรัสไม่ได้ เราไม่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ด้วยยาปฏิชีวนะนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะรักษาตามอาการแล้วก็ถ้ามีอาการรุนแรงหน่อยก็ไปพบแพทย์นะครับพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขให้เขาช่วยในการจัดการนะครับค่ะท่านผู้ชมคะหลักๆก็มีวิธีการที่ทุกท่านสามารถที่จะนําไปใช้ในการปฏิบัติตัวได้ไม่ยากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็การดูแลภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้สามารถที่จะ มีภูมิต้านทานในการป้องกันเชื้อโรคด้วยการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะดื่มน้ำนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการดูแลร่างกายให้อบอุ่นแล้วก็ ออกกาลังกายกันอยู่เสมอด้วยแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์อันนี้ก็เป็นวิธีการปฏิบัติที่เราสามารถทํากันได้ไม่ยากเลยนะคะค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเราจะพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณสําหรับท่านวิทยากรนะคะคุณยุทธพงศ์ขวัญชื่นค่ะนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ